สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ 37 Podcast นะครับ วันนี้เรามาแปลกครับ เรามาในรูปแบบวิดีโอครับ และเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรามาในรูปแบบวิดีโอ เย่เราต้องทำเสียงเอฟเฟกต์ปะไม่ต้องหรอกเนาะ ก็เป็นว่าเราอยู่ที่ Ella BKK ครับ เป็นร้านล้างฟิล์มของผมเอง วันนี้แน่นอนครับ ภาพที่ 37 มาในโอกาสพิเศษที่เป็นรูปแบบวิดีโอเนี่ย เราเลือกคอนเทนต์มาแล้วที่จะง่ายแล้วก็ให้มันเหมาะสมสำหรับทุกคนสามารถดูได้เพลินๆสบายๆ เปิด YouTube Premium หรือว่าอะไรก็ได้ค้างก็ได้ครับ หรือว่าจะฟังผมผ่านทางพอดแคสต์ในช่องทางต่างๆนะครับ เช่น Spotify ก็ช่อง 17.57 นะครับ Apple Podcast ก็ 17.57 นะครับ โอเค ผมจะต้องแบบ calm down ครับ พูดให้ช้าลงกว่านี้ โอเค ก็จะได้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนิดนึงครับ อ่ะ มาเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันสำหรับภาพที่ 37 ในตอนนี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่อง วิธีการเลือกฟิล์มสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าวิธีการเลือกซื้อฟิล์มแหละสำหรับมือใหม่และคนที่กำลังจะออกทริปนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้ว แล้วก็เริ่มเปิดให้ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้แล้วนะครับ ก็ไม่ควรจะพลาดครับโอกาสดีๆ อากาศหนาวๆ ขับรถไปเหนือซะหน่อย ปิดร้าน4วันนี้ป่ะเจ ไปเที่ยวเหนือนะ
ไปตอนนี้เลย
เอ้ยไม่ได้แต่คนที่ควบคุมกล้อง cameraman ของผมก็คือเจเป็กนะครับ ถ้าไม่ดีก็คอมเมนต์ด่ามันเลยครับไอเจนะฮะก็มาเลยครับ อย่าหัวเราะใกล้ไมค์ครับเสียงมันทางแรงครับเจ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้เพราะว่าจะเป็นคนคอย operate กล้องให้ผมมาเริ่มเลยครับ วิธีการเลือกฟิล์มสำหรับมือใหม่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนคุณจะเลือกฟิล์มได้ คุณต้องรู้จักก่อนว่าฟิล์มมันแบ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ มารู้จักประเภทของฟิล์มในปัจจุบันเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ด้านข้างนะครับ เอ๊ะว่าขึ้นตรงไหนวะ ไม่รู้ แล้วแต่ต้องจอยตัดต่อนะครับว่าขึ้นตรงไหน ฟิล์มในปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะครับ แต่ว่าเราพูดทั้ง 4 ประเภทเนี่ย ก็จะต้องเป็นอีกคลิปหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังเรื่องประเภทของฟิล์มแบบยาวๆ ก็อีกคลิปหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เรามาแบบ shortcut ครับ ก็ฟิล์มมี 4 ประเภทแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆก่อน ฟิล์มหนังนะอันดับ 1 อันดับ 2 ก็คือฟิล์มสีปกติที่เราใช้ อันดับ 3 ก็คือฟิล์มขาวดำ และอันดับ 4 ก็คือฟิล์มสไลด์นะครับ คลิปนี้เราจะพูดกันเฉพาะฟิล์มสีนะครับถ้าสมมุติว่าอยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกมาเราจะไปตรงนั้นได้ครับ โอเค ที่เรารู้จักประเภทของฟิล์มแล้ว อย่างที่ 2 ที่เราต้องรู้เกี่ยวกับฟิล์มนะครับ ก็คือ ISO ครับ ก็คือเจ้าตัวเลขที่อยู่บนฟิล์มนี่แหละครับ เดี๋ยวให้เจโฟกัสช้าๆได้นะครับ เอาใกล้ๆเลยดีกว่า Extreme เลยดีกว่า มีคนโฟกัสให้เห็นไหม
อ่า
เลขที่อยู่บนฟิล์ม อันนี้ 800 อันนี้ 400 เอ๊ะแล้วก็อ่ะ อันนี้ 100 ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ 200 นะครับก็คือตัวเลขที่มันอยู่ข้างหลังอันใหญ่แหละสำหรับคนที่ฟังพอดแคสต์และอาจจะไม่เห็นภาพนะครับว่ามันคืออะไรก็คือตัวเลขที่อยู่บนฟิล์มเช่น Kodak 200 วิธีการจำแนก ISO ง่ายๆมันจะอยู่บนกลักของฟิล์มเลยครับแบบนี้มันจะบอกชัดๆเลยว่าตัวเลขมันคือ ISO เท่าไหร่เขาไม่ค่อยจะแอบกันนะครับอันนี้จะเขียนชัดๆเลยส่วนจำนวนว่าม้วนหนึ่งถ่ายได้กี่รูปอันเนี้ยเขาก็จะแอบก็เป็นเรื่องแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่อะไรนะครับจริงๆแล้วคือมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่โอเค โน้ตไว้ว่า ISO สิ่งแรกคุณรู้จักประเภทของฟิล์มแล้วคุณต้องรู้จัก ISO ด้วย ทีเนี้ยพอคุณรู้จัก ISO แล้วเนี่ย ISO เนี่ยมันจะสัมพันธ์โดยตรงกับการเลือกใช้ฟิล์มของคุณเลยครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผมอธิบาย ISO กันแบบยาวๆอย่างเงี้ยจริงๆผมอธิบายได้นะมันก็จะเป็นแบบอีกคลิปหนึ่งเลยแต่ถ้าเอาสั้นๆก็คือ ISO ก็คือความเนียนของฟิล์มด้วยภาพที่ทำให้เนียน grain แล้วก็ ISO เนี่ยมีผลเกี่ยวกับสภาพแสงที่เราจะใช้ถ่ายในเวลานั้นๆ เช่นถ้าสมมุติว่าเราใช้ถ่ายกลางแจ้งจำไว้เลยกลางแจ้งถ้าเราไปที่กลางแจ้งให้ใช้ ISO น้อยๆ เช่น 100 อะไรอย่างเงี้ย ISO น้อยต้องการแสงมาก ISO มากต้องการแสงน้อย อันนี้เป็น shortcut ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลือกซื้อฟิล์มเนาะ รู้จัก ISO แล้ว แล้วเราเลือกได้อะไรบ้างแน่นอนครับวิธีการเลือกซื้อฟิล์มตอนนี้ทุกคนก็จะอ๋อมาแล้วเว้ยสิ่งที่คุณจะต้องเลือกคือ ISO เป็นอันดับแรกแต่ว่า แล้ว key สำคัญในการเลือกว่าเราใช้ ISO อะไรคืออะไรล่ะครับมาเลยครับนั่นก็คือคำนึงถึงสถานที่ที่เราจะไปครับ สถานที่ที่เราจะไปถ่ายออกทริปเนี่ย มันมีลักษณะสภาพแสงธรรมชาติเป็นยังไง ข้อแนะนำอีกข้อนึงครับเป็นทิปเลยนะครับ เนื่องจากกล้องฟิล์มเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้กับแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นดวงอาทิตย์หมายความว่าแสงธรรมชาติฉะนั้นน่ะแสงในห้องนอนหรือว่าแสงอะไรที่เราเห็นในห้างมันสว่างเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะกล้องมันไม่ได้คิดว่าสว่างกับเราด้วยนะครับมันก็จะคิดว่ารู้สึกว่ามืดตาเนี่ยตาเราสว่างมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันต้องใช้เครื่องวัดแสงจากกล้องหรือว่าต้องให้กล้องเป็นตัวบอกว่ามันต้องการแสงพอหรือไม่พอหรือเปล่าสำหรับคนที่มีเครื่องวัดแสงนะครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็น indoor ผมแนะนำว่าฟิล์ม400ขึ้นไป ISO 400 ขึ้นไปอ่ะเป็นอย่างนี้ดีกว่าคำนึงสถานที่ที่เราจะไปเช่นทริปนี้ไปทะเล โอเคไปทะเลแสดงว่ากลางแจ้ง แสงเยอะ แสงเยอะมากๆต่อให้เป็นแสงน้อยอย่างเงี้ยก็ยังสามารถใช้ฟิล์ม400ถ่ายได้200ถ่ายได้ถูกปะ ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินใช้ฟิล์ม200ได้ไหมเจ ได้
ได้ครับ
ใช่ไหมใช้ฟิล์ม200ก็ยังได้อยู่ก็ยังโอเคอยู่คำนึงสถานที่ที่เราจะไปนะครับว่าเราจะไปเที่ยวเนี่ยมันแบบว่ามันกลางวันหรือว่ากลางคืนซะส่วนใหญ่แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเดินเที่ยวแบบเย็นๆโพล้เพล้หน่อย ทีเนี้ยหมายความว่าเราไปในที่ที่แสงน้อยหรือว่าถ้าเราอยากไปเที่ยวภูเขา ไปที่ที่ฝนตกบรรยากาศแบบหมอกๆอย่างเงี้ยต้องเอา400ไปเลยใช่ป่ะเจ
ครับ
เพราะว่าแสงมันน้อยมากสิ่งที่เราแบบเห็นมากแบบไปดูทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยพกฟิล์ม100ไปก็คือแบบ ยากอ่ะผมบอกเลยว่ายากนิดนึงฟิล์ม400ดีกว่าถามว่า100ถ่ายได้ไหมได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ ปัจจัยที่สำคัญในการเลือกฟิล์มเลยก็คือเลือก ISO ของฟิล์มก็คือที่ที่เราจะไปครับถ้าการท่องเที่ยวของเราเป็นกลางแจ้งส่วนใหญ่ให้เลือก ISO ต่ำๆไว้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปแสงน้อยและกลางคืนอะไรเงี้ยก็ให้เลือกพวก ISO 400 ยืนพื้นเป็นอย่างต่ำหรือไม่ก็จะเป็นแบบตัวพิเศษเหมือนของ Blues ที่มีขายนะครับสั่งผ่านได้ทาง LINE Shop นะครับขายของนิดนึงไหนก็ขายแล้วตัวนี้จะเป็นพิเศษนิดนึงก็คือเป็น ISO 800 ซึ่งแบบสว่างมากสายถ่ายกลางคืนแบบเจนี่ชอบเลยใช่ป่ะ ISO 800 ใช่ไหมซึ่ง
ใช่ครับ
มันก็จะคู่กันกับตัวแข่งกับตัว Portra 800 นี่คือแบบฟิล์มเขาเรียกว่า เกรดแบบ high-end ใช่ไหมเกรด high-end นิดนึงฟิล์ม ISO 800 เพราะเป็น ISO สูงเนาะ ทีนี้เราคำนึงถึงสถานที่ที่เราจะไปแล้วเนาะก็ไปเลือก ISO ต่างๆว่าเราจะใช้ยังไงแล้วเราควรเตรียมไปฟิล์มและเราควรที่จะเตรียมฟิล์มไปกี่ม้วนดี ถ้าสำหรับผมนะครับผมแนะนำมือใหม่เนาะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราจะไปแนะนำฟิล์มที่มันหาซื้อยากๆก็ไม่รู้จะไปแนะนำทำไมเพราะแนะนำไปเขาก็หาซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ผมก็จะแนะนำฟิล์มที่หาซื้อง่ายๆตอนนี้นะครับฟูจิขาดตลาดแล้วก็แพงมาก ที่มีขายตอนนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนอย่างเงี้ยโกดัก ใกล้หน้าผมจะได้เห็นชัดก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยเจโฟกัสหน่อยก็จะเป็นโกดัก200กับโกดัก400
อ่า
ผมจะติต่างว่าเราซื้อฟิล์มได้แค่2ตัวนี้ที่ราคามันสมเหตุสมผลนะเพราะว่าตัวอื่นผมยังไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่สำหรับ มือใหม่นะให้ดูโกดัก2ตัวนี้ไปก่อนแต่ถ้าอยากใช้ฟูจิก็ได้เพียงแค่คุณน่ะสวิตช์ จากโกดักไปเป็นฟูจิแต่ใช้หลักการ ISO แบบเดียวกัน trick อีกนิดนึงนะครับตามสีกล่องเลยครับ โกดักก็จะออกเหลืองๆ ฟูจิก็จะออกโทนเขียวครับอันนี้ง่ายมากเลยถ้าอยากรู้ว่า โทนสีของฟิล์มแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าฟิล์มตัวเดียวกันน่ะถ่ายคนละวันสภาพแสงไม่เหมือนกันภาพก็ไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมใช่ไหมเจต่อให้เป็นกล้องคนละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกภาพที่ออกมาให้ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะความสนุกของฟิล์มก็เหมือนกับเราได้ผสมใหม่ตลอดเหมือนเรา drip กาแฟเหมือนอะไรอย่างนี้เลยครับมันก็จะได้ผสมตลอดว่าฟิล์มเรา แสงประมาณนี้ใช้ฟิล์มรุ่นนี้ออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ ความคาดหวังว่าจะให้มันเหมือนเดิมเป๊ะๆมันก็คงเป็นไปไม่ได้ไปฟังพอดแคสต์ครับมีตอนนึง เราเสนอไว้เลยนะครับชื่อตอนว่า ทำไมฟิล์ม ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันถึงถ่ายได้ภาพออกมาที่ไม่เหมือนกัน อ่ะมาต่อครับ เราสมมุติว่าเรามีให้ตัวเลือกแค่2ตัวเพราะว่ามันเป็นตัวที่หาซื้อง่ายนะโกดัก200กับ Ultramax เนี่ยเป็นตัวที่หาซื้อง่ายแล้วเราจะเลือกยังไงดีล่ะสมมุติว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับไปทริป2วัน เนาะผมจะแบ่งอย่างนี้ครับ ให้แบ่งฟิล์มทั้งหมดเป็น3ส่วนโดยปกติแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมว่าเตรียมฟิล์มไปวันละ2ม้วนอ่ะโอเค ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังไป3วัน ก็ต้องใช้ฟิล์มทั้งหมด6ม้วนถูกไหมครับวิธีการก็คือถ้าคุณไปเที่ยวทะเลแล้วคุณใช้ฟิล์มทั้งหมด6ม้วนอย่างเงี้ย2ใน3ส่วนผมจะให้เอาฟิล์ม200ไปฟิล์มที่เป็นแสงที่กินแสงที่ต้องการแสงเยอะๆหรือว่าฟิล์มสำหรับกลางแจ้งเนี่ย ก็ให้เอาไปเยอะกว่าฟิล์ม400แต่ก็ติดฟิล์ม400ไปสัก2ม้วนครับก็หมายความว่าถ้าคุณไปเที่ยวทริปที่เป็นทะเล3วัน ฟิล์ม200 4ม้วนและฟิล์ม200ฟิล์ม400 2ม้วนถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าจะให้ special ไปกว่านั้นก็อ่ะติดขาวดำมาสักม้วนหนึ่ง จริงๆอ่ะฟิล์มขาวดำอ่ะผมบอกให้เลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าปกติคนเราเห็นทุกอย่างเป็นสีถูกป่ะเจ ใช่ไหมนี่ไม่มีคนคุยด้วยครับก็เลยคุยกับตากล้อง เราเห็นทุกอย่างเป็นสีแต่ถ้าเราลองมองให้มันเป็นขาวดำดูมันก็จะแปลกตานะที่ที่เราเคยคุ้นหรือว่าอะไรเงี้ยหรือไม่คุณถ่ายคนที่คุณรักเป็นขาวดำดูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็จะเห็นมุมแบบความสวยงามของเขาที่แตกต่างออกไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณไปเที่ยวทะเล ผมอยากให้เอาฟิล์มสำหรับแสงเยอะ ISO 200 ไป 4 ม้วนนะฟิล์ม ISO 400 ไป 2 ม้วนครับเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดเพราะว่าฟิล์มตอนนี้ก็หาซื้อยากเหมือนกันเราเตรียมไปถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้เพราะว่าฟิล์มตัวหนึ่งเนี่ยมัน หมดอายุค่อนข้างนานเหมือนตัวนี้ 2023 2024 อย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ่ะยังไงก็แถมให้แล้วกันเดี๋ยวให้เจซูมให้แล้วกันนะครับวันหมดอายุเขาจะเขียนอย่างนี้เห็นไหม ใกล้สุดเลย
อ่า
วันหมดอายุเขียนอย่างนี้ปุ๊บหรือว่าเหมือนของบรูซอย่างเงี้ยก็จะมีวันหมดอายุเขียนเหมือนกัน EXP ตรงนี้ นี่ โอเค เนาะ มาต่อครับแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยแม่งไปกิ่วแม่ปานว่ะไปดอยหลวงเชียงดาวไปเดิน trekking ไปเดินแบบขึ้นแบบเดินทะลุหมอกตื่นตี 5อะไรอย่างเงี้ย โจทย์เปลี่ยนแล้วครับคุณจะต้องเตรียมฟิล์มสำหรับแสงน้อยที่เป็น ISO 400 อย่างเงี้ยไปมากกว่า ISO 200 นั่นหมายความว่าถ้าคุณไป3วัน ISO 400 ของคุณจะเปลี่ยนเป็น4ม้วน ISO 200 ของคุณจะเปลี่ยนเป็น2ม้วน และให้เตรียมฟิล์มขาวดำไป เนี่ยครับก็คือจะเป็นสูตรสำเร็จนะครับสำหรับการเลือกฟิล์ม ง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปสถานที่ไหนแต่ว่าสมมุติว่าคุณอยากแบบ special กว่านั้นอีกอยากไปเที่ยวที่มันแสงน้อยๆอ่ะ อยากไปเที่ยวที่มันแสงน้อยๆคุณก็เอานี่เลยจัดไปนี่เลยฟิล์ม ISO สูงๆเช่น ตัวนี้ครับ Bruce Please Dance with Me in the Dark กับ Portra 800 ไปเลย อันนี้ชัวร์แน่นอนถ่ายกลางคืนได้ไปเที่ยวแบบเดิน night market เดินอะไรอย่างเงี้ย เลนส์แบบ 50 f2 ฟิล์ม 800 ถ่ายกลางคืนได้ไหมเจ พอได้นะ
สบายครับ
สบายนะพอได้แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการวัดแสงอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มันก็ยาวอีกเรื่องวิธีการวัดแสงเอาเป็นว่าพกฟิล์มแบบ special ไปก็ดีหรือว่าจะเป็นฟิล์มแบบเอฟเฟกอย่างนี้อ่ะตัวนี้เราก็ขายดีเอฟเฟกเป็นดอกไม้ครับ Blumen ครับ ถ่ายออกมาแล้วเป็นดอกไม้ต่างๆนานา ก็โอเคดีและพิเศษไปกว่านั้นสำหรับคนที่อยากจะแบบอัปเกรดสมมติว่าเอ้ยฟิล์ม Kodak Ultramax ไม่ใช้อ่ะ Kodak Gold แบบ นานๆไปเที่ยวทีไปยังไงก็เอาให้คุ้มนะผมก็แนะนำว่าอาจจะอัปเกรดจากฟิล์ม ISO 400 ที่เคยใช้เป็นประเภทเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ชัดอย่างเช่นแบบฟิล์มตัวถูกสุดของ Fuji ก็เป็น Ektar 400 อาจจะอัปเกรดเป็น Pro 400H ในทางกลับกันครับเราก็อัปเกรดเป็นพวก Portra จะเป็นฟิล์มสกุล Pro นะครับเดี๋ยวผมให้เขาขึ้นให้ดีกว่าว่า Portra สมมติว่าคุณเตรียมฟิล์มไปละ ตามสูตรที่ผมบอก 6 ม้วน แต่ว่าเป็นฟิล์มเกรดธรรมดา ซึ่งโอเค คนแบบไม่อยากเสียเวลา ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เวลาเราไปเที่ยวสักที่หนึ่งอะกว่าเราจะมีวันหยุดกว่าจะอะไรเงี้ย ควรเลือกฟิล์มที่ดีที่สุดที่แพงที่สุด หรือไม่แบบว่าที่ fine grain ที่สุดนะครับ ที่มีคุณภาพดีไปดีกว่า เพราะว่ากว่าคุณจะได้แบบใช้เวลาอย่างนั้นอีกครั้งเนี่ยมันน้อยมากเลยนะ แล้วก็กว่าจะนัดกว่าจะอะไรค่าเขาเรียกว่าค่าเสียโอกาสมันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเตรียมฟิล์มดีๆไปครับ ถ้าสมมติว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่โอเคเราเน้น feel ไม่ได้เน้นคุณภาพอะไรขนาดนั้นก็ฟิล์ม Kodak Ultramax ไม่ใช่ Kodak Ultramax ไม่ดีนะ ดี ไม่ใช่ Kodak Gold ไม่ดีดีครับ ไม่ใช่ Kodak Color Plus ไม่ดีดีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากอัปเกรดให้มันรู้สึกดีมากขึ้น จากฟิล์มที่เราใช้ Kodak Gold เราก็เปลี่ยนเป็น Portra 160 จากฟิล์มที่เราใช้ Kodak Ultramax ISO 400 เราก็เปลี่ยนเป็น Portra 400 ถูกป่ะเจ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่านิดนึงว่าตัวนี้เราอาจจะ EI ก็คือ EI คือการวิธีการตั้ง ISO เราอาจจะตั้ง ISO ที่ต่ำกว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูเยอะๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วย Subscribe ผมหน่อย ผมอยากมีสักล้าน sub อะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไม่เป็นไรครับ Subscribe คอมเมนต์ไว้ได้ พูดคุยกับผมไว้ได้ แวะมาล้างฟิล์มที่เอลล่าได้ แล้วยังไงถ้าอยากจะดูคอนเทนต์อะไรครั้งหน้าเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้ครับ เดี๋ยวทีมงานผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมลุยวิดีโอเต็มที่แล้วครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ Instagram ของผม 17.57 นะครับ ยังไงก็แวะเข้ามาได้ แล้วก็ Subscribe ช่อง Podcast อะไรต่างๆนะ แวะมาคุยกับผมใน 17.57 ได้ อยากดูตอนไหนก็พิมพ์มาบอกได้ครับ บางทีมันไปขึ้น Request ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ถ้าอยากรู้จริงๆถามมาหลายครั้งก็ได้นะครับ ผมไม่ได้รำคาญไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยังไงวันนี้ทุกคนเที่ยวให้สนุก ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็เอลล่าเปิดปีใหม่นะครับ แวะมาล้างได้เราเปิดทุกคนเลยครับ เพราะถ้าเราปิดเนี่ยไม่มีคนล้างฟิล์มให้ทุกคนนะครับ ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณน้องเจ ขอบคุณเอลล่า BKK แล้วก็ที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับผม